สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ นี่สำหรับคลิปนี้ครับส่งมอบวัวแม่วัวตัวนี้ตั้งท้องกับบามันลูกผสมบามันแดงครับ นี่ผ่านหนึ่งรอบตัวนี้ ตรงหน้าคอกสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่ตัวนี้เป็นบามันอ๋อเป็นชาลเล่ลูกผสมดูกินหญ้าดีครับ นี่ใส่กับพ่อพันธุ์บามันอ่าลูกผสม ตัวที่สองตัวนี้ตัวนี้เลือดห้าสิบตัวนี้ชาโรเล่เลือดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลือดห้าสิบตัวนี้สามสิบสองทรงหน้าคอก ตัวนี้เครื่องชมพูสวยมาก <laughs> นี่ชาโรเล่สายเนื้อ ถ่ายรูปก่อน เอาเอา ถ่ายรูปจะให้เจ้าของเขาดูก่อน
ก็ร้านในมือ
นี่
มองในมือนะ
ตัวนี้เดี๋ยวไปเป็นสัตว์เดี๋ยววัวสาวโกกว่าแล้วเดี๋ยวใส่บีบัตเตอร์ ให้เขาทน
ตัวแพ้
นี่อันนี้แท้เลือดห้าสิบยิ่งเลือดสูงๆแถวๆบ้านเรามันเลี้ยงไม่ได้เพราะมันจะร้อน นี่ตัวนี้ก็หนา อืม ดูกินหญ้านะ เออ เล่ดีไหม
เอ๊ะ
เล่มันมันมันดี มันกินหญ้าไม่เลือก แต่มันไม่ค่อยทนร้อน นี่นี่เลือดห้าสิบ
เรารุกเลยอ่ะ
เออขึ้นเลยแบบนี่ดูกินหญ้า <laughs> เลี้ยงเล่อย่างนี้แหละดีแล้ว <laughs> นี่
โอ้ยมอลโนไอ้นุ่ยน่ะ
หนูพนม โอ้ ตัวนี้สาวทองแรกนั่นนี่ ใหญ่ได้อีก ตัวนี้ใหญ่ได้อีก ท้ายเต็มเลย ดูกินยากครับชาลเล่ นี่เขาไม่กินมันกิน <laughs> อืม
มันมีที่เด้
นี่เออชาลเล่เนื้อมันแน่นอยู่แล้วชาลเล่นะไขมันแทรกดี
เทียบกับการที่สมา
นี่ตัวนี้เลือดห้าสิบตัวนี้ขวบกว่าจะเป็นสัตว์แล้ว โอ้ ตัวนี้ลำตัวยาวใหญ่หนังหนา
ผมแค่จับแค่มือตัวหัวผม
อืมผ่านหนึ่งรอบ ยี่สิบห้าวัน ยี่สิบห้าวัน ตัวนี้ยี่สิบห้าวัน ทับพ่อพันธุ์บามันลูกผสม พอดีเลย ผ่าหลังตรงมาก นี่ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ